เป็นพักที่น้องปลูกเองเบิร์ดเลยบ่หรือตรงไี้โดยเป็นของน่องบิร์เลยโอ้น่องน่องเฮดสองมืออันนี้ได้โดยน้องเฮด<อ>สุกี้น่องอเวลาดูดน้องนอนแต่ก็น้องกระเฮดโอ้มี่พักอยังไงที่ว่าปลูกไวน้นี่ฮะมี่พักกาดเน่พักบ่งเน่พักกาด <c oughs> สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุขสุคนเด้อโดยนพอพี่น้องการมาพบมาพ่อก,กับบาจิตคือเก่าเนาะก็คือเมื่อน,นี้นพพี่น้องทั้งบาจิตเองเนะพาพ่อแม่พี่น้องมาอยู่ที่บ้านหนองนาคำเนาะว่าแล้วกาตอนนี้บาจิตนะอยู่ที่เลื่อนเพื่อนอของน้องมิกเพื่อนพี่น้องเลยอพอดีว่าทั้งบาจิตและกทาทั้งทีมงานเนาะมาแต่เพื่อนของอน้องทงเพื่นอนก็คือทาง จิ uh, ไปเวียโวโกโตว่าอลไรก็เป็นทางผ่านเพื่อนของ uh, น้องมิกเพื่อนพี่น้องเลยวันนี้เนาะทางบรจจิตเองก็เือเอาอกาสนี่เนาะ uh, มาเวมา uh, เด่นน้ำมนานะ้ uh, นองมิกเพื่อนเนาะว่าตอนนี้เพื่อนเห็นอย่างอยู่พี่น้องเลยแต่กะตอนนี้ก็ uh, ทางบวตาเพื่อนก็เข้าไปก่อนแล้วนะพ,พี่น้องทางบรจจิตเองเนากะก็คือสีได้พัพก่มแม่พี่น้องเข้าไปเบิ้งว่าทาง uh, น้องเพื่อนเห็นอย่างแนี่พี่น้องเลยตอนนี้ก็ได้โอเคพี่น้อง โอ้ยนะพ่อพี่น้องก็คือสีประมาณนี้เด้อเนาะอ่าก็คืออยู่ทางนั้นก็จะเป็นป่าพี่น้องเป็นป่าไม้ป่าตอกแน่เนาะอ่าตัวนี้ก็บ่จิบ่ได้ไปเฮือนนเนาะพ่อพี่น้องอ่าบ่จิตบ่ได้ไปเฮือนของน้องเพิ่นแต่ว่าอ่าทางน้องเพิ่นเห็นเออคืออยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวทางบ่จิสิเข้าไปอ่าค่ยสบายดีเนาะอ่านํากันนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่าว่าเป็นจังได๋เนาะพ่อพี่น้อง ว่าตาเป็นกระสอบมาก่อนเนาะโอ้คืองามแท้เถาสบายดีสบายดีเนาะสบายดีโอ้เอาน้องสบายดีเด้อเนาะสบายดีดีมากเห็นคนผู้หญิงสวยไปทีเลยหมดได้ได้แบบนี้เนาะอ่าต้องนามาอ่าพาพ่อแม่พี่น้องมานาเบิ้งเนาะแบบมีอย่างนี้เนาะเป็นพักที่น้องปลูกเองบัดเลยบ่หรือตรงไหนเป็นของน้องบัดเลยน้องน้องเห็นสองมืออันนี้ได้ โดยน้องเห็ดเดียวน้องเวลาดูน้องนอนน่ะกัน้องกัเฮ็ดโอ้มีพักยังไงใช่ว่าปลูกไว้นี่ฮะมีพักกาดเน่พักบ้องเน่พักกาดหลายพักกาดอันนี้พักพักยังแสนอนนี่พักกาดพักกาดบ่านี่นลยโดยเด็กคนนี้เนี้ยวคนนีนเนี้ยบ่โดยโอ้โด้วด้วยแตเป็นยังไงลูกได้แสนอนอยู่บ่โดยเพิ่นนอนถูกนอนอยู่บ่โดยม่อยู่ทางนี้เนาะหามันเดือดไห่พี่หนุ่มโอ้เนาะหาทางบระตาเพิ่นกะ ข่ามาก่อนพี่น้องเพื่อนก็โอ้เห็นทางน้องเพื่อนเนาะโนยสังขารพ่อเชนเพื่อนพี่น้องเพื่อนก็สนเพื่อนก็กำลังโอ้ลมกับนุนหนุนหนุนหนุนเขาก็นังโอ้ลมก่อนได้เนาะนี่ก็ได้แต่ว่าในภาคได้เสนทางน้องมาจะได้หนุนหนุนกับเงินที่ที่ไอไอมาใส่เรือน้องกับเก็บใบเก็บใบเน่แล้วกัแม่มาแม่มาช่วงนั้นกันน้องก็ให้แม่เน่ แม่มาเยี่ยมโอ้แม่แม่เพิ่นก็ลงมาเยี่ยมสิบ่โดยเพิ่นมาเพิ่นกับตอนน้มีเงินมาเนาะเพิ่นกับเงินเกือบเป็นบ่ฮอหอดอ้เพื่นหยอหลานเนาะเพิ่นก็ได้โดยน้องก็ให้แม่แน่น้องก็เก็บไว้ซื้อในพักแน่น้องนะจ้าโอ้พักนี่ก็คำว่าเอาวัตถนี่ก็คือว่าหลายพอสมควรแน่นนอนบ่ตาเนาะนี่เนาะโอ้เนาะอายุปีสิบเก้านานสิบเก้านานเพิ่นบอกนี่นี่พังยังกันนานนะตัวอันนนะ กระเทียมกระเทียมบอรกระเทียมบ่อนั่นเถะนะปักซี่ปั๊กซี่บ่อนั่นนะโอ้กับเขียดน้อยนะบ่จีโน่โอ้ปั๊กซี่นายเก่งกับเขียดน้อยโอ้คักได้เลยบ่อีเด้มักแข่มักมันบ่เนาะบ่เคยเดี้ยหนเบอร์บ่ได้เกุ้งพร้อมเนาะโอ้ยคักก็เลยโอ้ก็มาทั้งน้องเองเนี้ยเธอน้องก็ได้ขึ้นเมื่ออยู่บ่เมื่อวานบ่น้องไม่ได้เมื่อหรอกเพิ่นว่าบ่มากขยากก็ได้เพิ่นว่าเดียวมันเมชิไปดินน้ําอีกเพิ่าะมาเดี๋ยวเพิ่นยังสิมาอยู่เนาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพงคนโบโบยู่บ่อเนาะยามฝนตกนะน้องกจากบ่จะก้าวคำฝนตกช่วงนั้นน้องอยู่กะฝนกะหอมลูกหอมเต้ามาอยู่นั่นแหละเลยแล้ยแต่ว่าคืองานกับโต๊บตัวนั้นในเสนาบงเป็นพงไาอีกนั่นของป้าสมใจโอ้ป้าสมใจคือว่าคุ้งคุ้นวัดดิเินซื่ออยู่นะตอนป้าสมใจนี่กะช่วงนั้นเฝนกะเมื่อกะผัวบรรเลงบรรเลงฝนกะกลับมาอีก มันเป็นคนบ้านไหนก็มันก็เป็นคนบ้านนี่แหล้วมันมีเพื่อนหมดอย่างไรมันก็มีอยู่มีอยู่มาอยู่ชวนกันใช่ไหว่าเป็นลูกสาวเพื่อนลูกสาวปู่โอ้ชวนกันเนาะเลยมีครอบมีเจ้าครอบครัวกับสมบัติทางมวลอยู่ในนี้กลายครอบครัวเนาะนี่กระแมนตัวนี้กระแมน แสดงว่าปุกกะทับกระแทบเนี่ยมีคนอาศัยอยู่บัดครูอันบ่หนิโนยโอ้บิดงปุกกะทับกระแทบบ่บัดคู่คนโนยเกลียบเศร้าบ่น้องเลยจังไหนเนี่เศร้าบ่เป็นอย่างไรเศร้าอยู่บ่กะซ้ำเศร้าอยู่เนาะเพราะว่าปีหนึ่งเราบกับไปเสียค่ะใบตัดินใบยังนะปีหนึ่งนี่ก็น้องนี่เพราผู้บ่ว่าแบบอ่าปีหนึ่งพันให้เสียเท่าไรเห็นไหมน้องกับประจักเนาะกับมาล่าหอดปีหนึ่งกับน้องอยู่พี่เสง่ะเก็ียบบัดคุ่คน สายเสียเพล่าเพล่าแ่ยังกะเก็บมัดผู้คนเดือนนี้น้องเสียผู้เดียวหกชิปชิปสามเป็นเดือน่มั้งน้องเสียเลยอันที่จริงกัแบบว่าออกกันมัดนะเนี่ยน้องว่าคนอยากออกแต่เพิ่นเถอะนะมันนี่เดี๋ยวมันยิ่งกันมาเนี่ยมาเลยเสียผู้เดียวไปเลยเอาเลยกัน อรับบทีเป็นสบายใจเนาะเสียไผเสียเล้าลดต่อไปโดยต้องกันเลยเสียพอดีเอาไปเรื่องนะต่อกันแต่ได้จะเรื่องดินเรื่องดอนไปฮอดขั้นตอนได้แล้วเดี๋ยวนี้เงินเนาะเอาโมมี่แล้วน้องนะจะบอกว่าจะบอว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นเนาะอ่าช่วยมาหรือบ่หรือว่าจังใดๆประชันช่วยเรื่องเงื่อนเรื่องชาแนเนาะตอนนั้น นอ me, <th> ้องนะยังบ่มีเดินน้องนะตั้งแต่ก่อนโดยยังบ่เป็นบ่มีแบบบ่มีดินเป็นของตัเองใช่ไหมแต่เป็นพอปุ๊กเนาะโดยแต่ว่าแต่ว่ามีดินมีอย่างนี้น้องเป็นก็คือที่มีตั้งอยู่แถกโคราชเชาชื่อเลยแล้วน่องเนาะโดยชื่ออยู่ทางในบ่าจ้ะ อยู่บ <rapper> ้านพยูนบ้านคุณบ่โดยแต่คุณกัยังบ่มีดินเป็นของตัวเองเนี่ยบ่จิตก็เลยบ่ได้ปลูกแม่นบ่เกิดอยังไม่ได้ปลุกถ้ามาปลูกคือสิปลูกอยู่พุ่นบ่ถ้ามามีเดินของเจะของอยู่ขมีพุ่นน้องกับปลูกอยู่พุ่นแต่น่ากันยังไงวันแรกกับมาอยู่พี่กับต่างหาเงินหากคำเนาะโดยแต่ยินแม่ว่าว่าเออมีอยู่ดินนะแบบตอนนึงมันตอนชิมฮะผ่านวะนี่ใช่ตอนชิมฮะหมืนห้า เมื่นหาบบออยู่บ้านพุ่นนาะโดยน้องทำบ่หูน้ำเพิ่นเนาะนองกะเพิ่นโทรมาเด่นน้าคืนนี่กะโอ้เพิ่นว่าอยู่นอกว่าดินเมื่นหานี่ไม่อยู่เนาะโดยบัตรปูดินของลุงบัดเพิ่นจะขายบัตรหามื่นบันรเพราะเป็นดินของน้องเองเป็นดินของน้องเองแต่พอน้องขายขายปัวพอน้องเองนะนาแต่ขายชื่อดังกะชีใช้เฮือน ก็เลยขายเดินเรียบร้อยแชร์ังิีซื่อเงนะกะพันดีเพันกระล่มเลยนะวันนี้พันจะขายขึ้นขายขึ้นวันนี้เดี๋ยวว่ามีภัยมีเงินนะขา่ตะกี้บัวห่านหาหมื่นใช่ไมก่ตะกี้เนาะโดยขายตะกี้จำได้ไหมจังหมื่นดินนี้โอรุปซื้อดินเลาะนับมือให้แพงขึ้นไปคือกันก็ทองเนาะไม่หรอทองคำขานี้ ขึ้นเลยๆราคาเนาะป๊อกโบเปนชิปโกลานชิปหาราดแหละป๊อกมันนั่นแน่มาใจคุณเน้นเ๋ยวนี้เนาะช่วงนั้นพอน้องขายกันสองหมื่นฮะมันนี่เป็นอย่างินกำไรแ้่น้องกับโบหูพันเจ้าลูกดานแล้วลูกดานมันบ่มีเงินซื้ออย่างมามันก็ยำขายมันก็ต้องมีได้กำไรแน่แหละเนาะแต่ว่าดินของเจ้าของที่ว่าพันเจ้าให้ว่าจะขายขึ้นอีก หาเงินเนาะแต่ว่าดินที่ว่าเพิ่นมีให้ซื้ออยู่นี่มื่นหาเนาะโดยด้ยินแต่แม้วเลยแม่ว่าทำทำนลูกมีเงินกับชีปรทามให้มันแน่ซัดชนะมีบ่ล่ะบ่น้องนบ่มีเนาะหนุ้่มมีเงินแม่เอ้ยบอกเหมือนเดิวคือเนาะโดยมีเงินมีก็คือสีไปโอไปลมเบิงโดยมื่นหาเนาะ เลยเรลงเล่นเอาดอกน้องเนาะเลยเราเป็นเจ้าแรกคือทั้งผัวน้องมาแเลยบ่เดอสเราไนมาแล้วเพราะเราบ่มีงานพันว่าพันว่างานเมดแอเล่าพันว่าพอพันไปกับบ่าเป็นพ่างานก่อสร้างกับพี่บอแม่นแหละพันว่าพันลงบ่อเกลือพันว่าเห็ดน้ำบอเกลือพี่บอสแม่นเกลือกินพันว่าแบบพระเจ้าเห็ดปูขาวโอ้เจ่าเกลือแบบเพื่อน โซดาแยกนมแบบวลากงานพื้นลางอย่างนี้เอ้ยนั่นแหละแมนเทๆแบบคือเพงกัดเนาะอ่าคือเ้าวหิดงานไม้อัดอันนี้บ่ะจ้ะเวลาถือกันนะเคลื่อนไปยังยางเนาะหรือว่าสีเมนนั่นเป็นกระเอิ้นเกลือกันเนาะเกลือโซดาเกลือโซดาโอ้ด้ด้เอากะกระเะบ่อไหรไปตัดพื้นเพิ่นกองเตาเพิ่นโดยโดยบอกรุ่นญาตินำเดินน้องเด้อคือผัวน้องมาแบบอาสีกัเพิ่น ที่ไหม่ติดมือมากี่โบประมาณจะเฉีนแล้วเป็นเอามาเช็ดแขนมาให้น้องน้องหลายได้บ่ตาเอ้ยเนาะเช็ดแขนกีบสิี่ไเช็ดแขนว่าที่โตเช็ดแขนกีบมหาเศรษฐีเลยเนาะนาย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 ยุ่งานบ้านเอาเก็บพุ่มไฮแม่คนดีร้วมให้แม่นั่นล้านหนึ่งกับหนึ่งแสน้องให้แม่เมื่อเก็บไว้โปไฮแม่เมื่อ ที่น้องีว่าหันเดยบมเชิดแบบนี้โดยก็เลยแม่นะคะโดยน้องว่าเออแม่เสหาแม่ร้านนึงก็เลยหายนะน่องก็เลยเก็บปทั้งนวดทังตัวนะน้องกันเีก็บเธอนีเจะน้อยกูหายแม่หายแม่แล้วเจ้าของมีให้กูตัวยูหรือว่าน้องกับมีน่้านโซนซัมเซนน่องับมาซี่พักมาซี่ในพักน่องมันเลย นี่เโยซอในภาคกาแพงเนาะโลหนึ่งมีแต่โลชิพเจ็ดบัลเลยเพลงนี้ดิเพลงกับเพลงวิทดยนั่งซื้อถุงนี่ก็มีแต่ถุงหาพันหาพันหาพันบัลเลยวอลเดซี่ดึงฟอมันกระสุดกระสุดเมือพอดีนะพอดีว่าเนาะเอฟซีเนาะบางคนเพื่อนก็ยังบ่เข้าใจนะก็ขอโทษขออภัยนำเนาะแต่บางคนเพื่อนก็ว่า เอื้อพงนะเอื้ออย่างไรก็อยากได้เงินน้ำนองเหมือนกันโมเมนต์ว่าอยากได้เงินแบบมาใช้ชวนตัวเด้อเนาะแบบเฮ็ดฮีดเพราะว่าทางน้องมีเพิ่นยังประเทศสินะฮีดม่องฮีดทองกับเพนีเนาะที่ว่าแต่งลูกแต่งผัวนะเอาลูกเอาเมียเอาลูปมีแอมเนาะลูกผัวเนาะอ่าสิออกสมมูรณว่าน้องมีคนจีบมาทางนี้เพิ่นก็รจะกินฮีดเนาะมาอยู่มาใส่คนเลยถามแต่ผูเชื่อเนาะเพคนพี่เนาะเลยเพื่อนว่าน้องมาอยู่พี่ได้ฉะนั้นน้องก็เลยเออ ไใกลัให้แม่เฮาบ่สบายซะนะน้อง่เลยให้เพิ่นเฮ็ดให้ร็วซะซนะนองตอนนเงินเฮ็ดเนาะให้มเมันทั่วโดยเพราะว่าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนคือบ่ได้กัไปตามพี่ตาคองเนาะอีหยังอีหยังก็ได้เนาะพ่อพี่น้องโดยอย่าน้องคนตื่นเดียวมื้อท้องเบิ่งม่าจันี่จัน้อยไปสิไปไปอ่าเมื่ออ่างก่อนยังก่อน่เนาะองเนาะเอาไว้ชื่ออ่ะเอายังบ่พัก ครัว่าอันนี้กะเนาะดูเอาก็คือทางมอจิ๊คือกันนะโอเคอ่ะน้องอเโอเคดๆๆไปยังก่อนยังก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวทางมจิก็สิเบิ่งก่อนพี่น้องบ่นสวนเพิ่นเนาะสิเบิ่งก่อน1พี่น้องเอ้ย2เนาะอ่า3 4 5พี่น้องเอ้ย6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19ม่นคืบ่ตาเว้าดีเด้พี่น้องป๊าตัว19บ่เนาะโอ้ปลูกนี่ปลูกหลายก็อ้อถือว่าเฮาบ่เฮาบ่อยากซื้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งๆเขาว่าเรื่องผักชีนี่คิดฮอดอกุ้งพี่น้องเอ้ยออดึกเนาอบ่ิเนาะออกินก้อยกุ้งเด้พี่น้องเอ้ยโอ้อๆๆนี่เด้พี่น้องออิฮอดก้อยกุ้งเด้เนาะ โอเคพี okay, ่น me. ้องเดี๋ยวเราไปหาทางนานน้องเพิ่นเนาะเปลี่ยนจังไดพี่น้องเลยเราไปยิมยังทำไทยเบื้องเนาะเป็นจังไดเงยขึ้นแล้วบ่เนาะแต่ว่าป้าเจ้าอคือจะอยู่ดีกินดีเนาะเบื้องนี้ก็ได้ตปุ้ยอยู่พี่น้องเลยดูของเพิ่นนึ่งก็ได้ป้านั่นก็จะเปลี่ยนยาของเพิ่นเนาะเบื้องนี้ก็โอ้คือสีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะคืสีประมาณนี้เนาะ ยเดินๆอ้าวสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดีเด้อโอเคบุญกิตติพิธีดีเนาะยังเนี่เนาะกินอะไรดีแล้วเบื้งนี่กินข้าวมิดจงใส่เมื่อยมาด้วยใส่ด้วยใส่แลไรเินต้องทำบุญกินบุญกินบ่เออจกินเองกินเองเขี่ยวเองเขี่ยวมูมีจกเป็นเนาะบ่เนี่ยเบื้องนู้จับด้วยเนี่ยจับด้วยนี่ เป็ดดาวดีน้อยคนกําเนี่ยน้องไปดีน้องแมนแมนแมนโอ้โหนะเดี๋ยน้องคนอยากกินจีกินนุ่มเลยพี่น้องครับโอเคพี่น้องเด้อเอ๋อจันไรก็สบายดีสบายดีอยู่ดีมีเฮงเด้อก็กลับเลยเด้อเด้อเอ้อพี่น้องเอ้ก็คือสีประมาณนี้เด้อเนาะหาทา้งมือจิตเองกับได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเยี่ยมยามสามทยเยว่างเนาะฮาทางน้องมีเพื่อนในในพี่น้องเอง ก็เห right? ็นทั้งน้องเพื่อนปลูกผักพี่น้องเลยก็ดีใจเนาะค่ที่ว่าทั้งน้องเพื่อนอยากปลูกพังเนาะพี่น้องเนาะว่าเ้ากะขั้นมาบริได้ขายกะเอาบริได้ซื้อกัพี่น้องเลยว่าบริได้ได้เนาะค่ะเป็ดลายกะขายเอาเงินพี่น้องเลยก็คือสีประมาณนี้แหละเนาะจังใดกะโอกาสหน้าพี่น้องเดี๋ยวทางบริจิตเองก็จิได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเยี่ยมยันทำทาให้ทั้งน้องเพื่อนเนาะพวกพี่น้องเลยจังใดจังใดก็ต้อง กบวยขอบคุณเดอ้อผมเอพี่น้องเบิร์ตสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามหับสม้มละก็รแห้กำลังใจทั้งบัรตจิตนพพี่น้องก็ขอให่คนเมพี่น้องเบิด์ตสุขุสุคนอยู่ดีเองเดอ้อท่านนี้ทางบิจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง